สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นสรุปชุดเด็ดสองตัวเน้นๆของฮานอยปกตินะคะก่อนที่จะสรุปผลของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเมื่อวานผลรางวัลออกหก สาม สี่ สองตัวบนก็คือสาม สี่นะคะคู่ชุดที่เราจับไว้ให้ก็สาม สี่เข้าไปที่สองตัวบนตรงๆเลยนะคะอย่างที่เราบอกทุกคนเน้นย้ำนะคะว่าคู่ชุดทุกชุดมีโอกาสที่จะมาอยู่แล้วนะคะก็ปรากฏว่าคู่ชุดสาม สี่เข้านะคะที่สองตัวบนต่อมาเรามาดูตัวเลขดับจากสถิติบ้างนะคะเมื่อวานก็มีดับเก้า สี่ สองปรากฏว่าเก้า สองไม่มาจริงแต่สี่ตัวนี้หลุดนะคะดับตำแหน่งมักไม่มาโดยปกติก็จะไม่หลุดสองวันเดี๋ยววันนี้เราจะนำมาใช้ด้วยนะคะส่วนสำหรับตัวเลขที่เรานำมาวิเคราะห์นะคะก็เริ่มตั้งแต่ตัวเลขคงที่นะคะเลขคงที่ก็เข้าไปสองหลักเลยนะคะก็คือเข้าสี่กับสามส่วนเลขเด่นจากห้าสูตรนะคะเข้าสองหลักก็คือสามกับสี่นะคะเข้าสองหลักเช่นกันเลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งของตัวเลขเด่นนะคะสูตร B สูตร B นี้นะคะก็คือว่าเข้าแค่เป็นหลักร้อยนะคะก็หลักสิบหลักหน่วยไม่ได้เข้าเน้นไปที่คงที่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะปรับสูตร B ใหม่นะคะให้มันบังคับมาที่สิบกับหน่วยแล้วก็เป็นเลขคงที่ด้วยนะคะส่วนสำหรับตัวเลขที่ชนก็สาม สี่ แปด หกก็เข้าไปสองหลักก็คือสาม สี่นะคะก็สรุปว่าสูตรก็ยังเดินดีอยู่นะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามสำหรับผลวิเคราะห์ของวันนี้กันนะคะการวิเคราะห์วันนี้นะคะของชุดเด็ดสองตัวเน้นๆของฮานอยปกติเราก็เริ่มกันตั้งแต่เลขคงที่นะคะเลขคงที่มีด้วยกันหกหลักก็คือแปด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สามซึ่งตัวเลขหกหลักนี้อย่างน้อยจะต้องมาหนึ่งตัวหรือสองตัวของผลสองตัวบนนะคะต่อมาเลขเด่นจากห้าสูตรนะคะก็จะได้เลขเจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ก็จะเป็นเลขเด่นที่หลายหลักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวเลขมาจากห้าสูตรแต่ข้อดีของมันก็คือว่าถ้าตัวเลขไหนที่ไม่มีในนี้ตัวเลขนั้นอาจจะไม่มาเลยนะคะต่อมาค่ะเราจะนำตัวเลขเด่นมาเทียบกับตัวเลขคงที่นะคะจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่มันชนกันนะคะก็คือเจ็ด หนึ่ง แปด สาม สี่แล้วก็ตัวเลขที่ไม่ชนก็คือหกนะคะแสดงว่าหกไม่ได้อยู่ในสูตรนี้แล้วก็วันนี้หกอาจจะไม่มาเลยนะคะแล้วก็ตัวเลขที่ไม่ได้ชนเลยนะคะทุกคนสังเกตเห็นว่ามันจะมีเก้า ห้า สอง ศูนย์เป็นตัวเลขที่ไม่ชนเลยนะคะเราก็จะดึงเก้า ห้า สอง ศูนย์มาเลยนะคะซึ่งตัวเลขสี่หลักนี้เราจะเรียกว่าเลขไม่คงที่นะคะหลักการก็คือว่าตัวเลขสี่หลักนี้มักจะไม่มาด้วยกันนะคะจากสถิติย้อนไปวันถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะมักจะไม่มาด้วยกันแต่ถ้ามามาหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวจะต้องไปประกบกับเลขคงที่นะคะต่อมาเราจะจับเป็นคู่ชุดสองตัวบนให้ทุกคนเน้นไปที่ตัวเลขที่ชนก่อนนะคะมาประกบกับตัวเลขไม่คงที่สี่หลักนี้ก็จะได้คู่ชุดดังนี้นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดในเซตแรกทั้งหมดที่เราได้จับให้นะคะ ต่อมาค่ะ อยากให้ทุกคนดูตรงสูตรนะคะ เป็นสูตรคงที่เดี๋ยวเน้นเขียนสูตรให้นะคะ เป็นเด่นคงที่สูตร B นะคะ อันนี้เป็นสูตรเดิมที่เราใช้แต่ว่าปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวเลขมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็จะได้เลขเด่น หกศูนย์หนึ่งแปดเก้าสาม เราจะนำเลขเด่นนะคะ มาเทียบกับตัวเลขเด่นของ ห้า สูตรที่มันชนกันนะคะ เมื่อเทียบกันแล้วก็จะเห็นตัวเลขชนนะคะ มีอยู่ สาม หลักก็คือ หนึ่งแปดสาม เราจะนำตัวเลข หนึ่งแปดสาม นี้นะคะ มาประกบกับตัวเลข เจ็ดสี่ นะคะ ซึ่งตัวเลข เจ็ดสี่ นี้เป็นตัวเลขที่ไม่ชนกับสูตร B นะคะ เมื่อนำมาประกบกันก็จะได้คู่ชุดเพิ่มมาอีกนะคะ ก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง สี่แปด แล้วก็ สี่สาม นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขชน หนึ่งแปดสาม นะคะ หนึ่งแปดสาม นี้นะคะ มันอาจจะมาด้วยกันนะคะ ดังนั้นเราจะจับเป็นคู่ชุดเพิ่มให้ก็จะได้คู่ชุด หนึ่งแปด หนึ่งสาม แล้วก็ แปดสาม นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดทั้งหมดที่มีโอกาสมานะคะ อันนี้เป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะที่เกิดจากการคำนวณสูตรทางสถิตินะคะ ต่อมาเราจะดูในส่วนของตัวเลขที่มันชนเมื่อกี้ หนึ่งแปดสาม นะคะ ดังนั้นสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่ชนนะคะ หนึ่งแปดสาม เราจะวงกลมคู่ชุดที่มี หนึ่ง คู่ชุดที่มี แปด คู่ชุดที่มี สาม นะคะ แล้วก็รวมคู่ชุดด้านล่างนี้ที่มี หนึ่งแปดสาม เป็นเลขคงที่ที่มันบวกกันนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวเลขดับจากสถิติก็คือดับสอง แล้วก็ตัวเลขดับตำแหน่งมักไม่มาวันนี้ได้ หนึ่ง กับได้ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นคู่ชุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เป็นมาร์กสีส้มนี้ก็คือเป็นคู่ชุดเด่นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ติดดับด้วยนะคะ ก็จะสังเกตว่าคู่ชุดเด่นและไม่ติดดับตอนนี้มีอยู่ สิบ ชุดเด่นด้วยกันนะคะ ก็เป็นตัวเลขเด่นที่ไม่ติดดับ แต่ตัวเลขที่เราวงกลมไว้ทั้งหมดนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เด่นสุด ส่วนตัวเลขที่ ไม่ได้วงกลมแล้วก็ไม่ได้มาร์กอะไรเลย อันนี้เป็นถือว่าเป็นตัวรองหรือตัวกันแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าก็ถือว่าเป็นคู่ชุดที่มีโอกาสมาแต่มาน้อยกว่าคู่ชุดที่เราวงกลมไว้ให้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคู่ชุดที่เราคำนวณจากสูตรทางสถิติแล้วก็การวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ลำดับความสำคัญของตัวเลขให้ทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้นะคะสำหรับแนวทางการสรุปฮานอยแบบนี้นะคะ เราจะมีให้ทุกๆวัน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราลงให้ เพราะว่าในแต่ละวันเราจะลงให้เวลาไม่ตรงกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ